แมน
อืม
ฟันล่างพร้อมที่นั่น
ล่างพร้อม
ฟันล่างฟันล่างพร้อมเนาะเป็นไง
เอาให้เรายกให้เรายกให้ทั้งพี่เห็นน้ำแน่
เอาพ่อ
เออ
อืม
บ่ได้ว่าฟันบนเนี่ยว่างลูกเดียวคน
เอาเอายกไปซึ่งกล้องนี่ว่าเห็นเออนั่น
ล่างอย่างเดียวเนาะ
อ่าครับ
น่ะเอาไว้สั่นละพ่อ
เดี๋ยวไหนบอกฟันล่างตัวเดียวเดี๋ยวบ่ให้ขึ้นบน
แมน
ส่งซาไป
ส่งจนเย็น
ไปกินก่อน
ก็ถือมา
เดี๋ยวอัน
อ่ะคุยกับเราเลย
อืม
เอาอันนั้นมาเบิ่ง
นี่สถิติเดิมสถิติงวดที่ผ่านมานะ
อืมเอาสติเดิมเอาสติที่ผ่านมาบางหัน
อ่า ค่ะ
เนี่ยอันที่มันแตกบนแตกล่างเอาเพิ่นเบิ่งครับรถ
วันนี้เขามาเบิ่งงวดนี้จ้าเรามาปล่อยต่องวดเลย
เออนี่แตกบนแตกล่างเนี่ย
ใส่ล่ะ
อันบางหันนี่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 บ่นี่หน่อยนึงเอาพับไปเอา
ขึ้นหลายเท่าไหร่อีพอขึ้นไล่ตาแท้ใส่ช่องไหน ใส่มองใด
มองใต้นะของเครื่องบอกเลยพับไปก็ได้
เออเอา เอา
เนี่ยยืดใส่
จนเปี้ยบัดนี้
มีเท่านี้นี่นี่นี่มีเท่านี้อ่าแมน
ใส่โอ้นี่บ่ มึงมึงเอาใส่กล้องพอ
เออเอา
นี่มันบ่ฟังนี่เห็นบ่
ครับนี่
ฟังนี่ฟังนี่
ทั้งสองฝั่งนี่แหละอันนี้ห้องมันปูปูจำสมอันนี้ห้องพญายปีชาเนี่ย
เออเอา จ้ะ
เออนั่นนั่นถือฟันแตกรถทั้งหมดทั้งล่างในทั้งหมดทั้งล่างวางทันเด้อ
อืม แมนแมนถูกบนล่างถูกเท่าไหร่ก็พอ
เออหาหมื่น
เอ้ยถูกหาเมือนจังบ่เขาทั้งหมดทั้งล่างเนาะ
อ่า ครับทั้งหมดทั้งล่าง
ไล่ได้หลาย
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเลยละ
ค่ะ
กับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเลยละ
เอาเราสิมาปล่อยต่องวดเมื่อนี้แม่นบ่พอ
ครับ
ฟันเน้นๆอีกคือเก่าเด้อ
ฟันหนึ่งหนึ่งที่เก้าเออ งวดนี้ที่นี่ละ
ป้าได้
จะว่าให้ลอกให้เขียนเอาขึ้น
ได้ต่องวดทันทีตอนนี้
นั่นเจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสอง
เจ็ดสี่หก
เจ็ดสี่หก
เจ็ดเจ็ดสี่
เจ็ดเจ็ดสี่
นั่น บ้านนี้เอาสองตัวบัตรเนาะ
สองตัวบนบ่
เออสอง
มือบนล่าง
สองตัวบน
สองตัวบน
แปดสอง
แปดสอง
อืม สี่หก
สี่หก
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
อืมนี่นะให้กลับเอาอืม
กลับเอา
อืมมาล่างบัด
ล่าง
หกเจ็ด
ล่าง หกเจ็ด
หกห้า
หกห้า
หกแปด
หกแปด
อืมเท่านี้แหละ
เท่านี้โอ้สุดยอดเลย
<coughs>
แค่
บนบวกล่างรวด <laughs> เออเขียนไว้
บนบอกล่างรถบ่
บวกผู้บวกแล้วแต่เพราะว่ามันเอาตัวแปดสองนี่ที่ทั้งแปดสองเป็นบน
ค่ะ
ที่ทั้งหกเจ็ดนี่เป็นล่าง
เอาเน้นบัดนี้พ่อเน้น
เน้นก็มีสองตัวแปดสองอยู่บน
แปดสองบน
หกเจ็ดอยู่ล่าง
หกเจ็ดล่าง
ตัวล่างก็สี่หกกับหกห้า
ค่ะ กลับน้ำแน่เนาะ
แม่นครับน้ำ
อันนี้คือมาเด่นตรงงวดฟันตรงงวดเลย
เออให้ให้ตัวล่องพร้อมสี่หกกับหกห้าตัวล่อง
ค่ะ
อืม
ใส่ปากกาแดงเขียนชัดบ่น้องบาทนี่
เออ นี่เท่านี้นั่น
เอานี่พอเบิ่งดู
ครับเออแม่นต้องคือกันกันเออมีเท่านี้
เอาพี่น้องจดตามเลย เลยเด้อจ้า
<coughs> อืมมีเท่านี้มีเท่านี้
ค่ะ
ออกวันหยังกับพ่อ
ท่านเสา
เรียกว่าวันเสาร์
เรียกออกวันเสาร์เขาดีบ่
ครับ
คักนี่
คัก
เปิ้นหมดนี่ เออ
เอางวดนี้มาปล่อยต่อเลยเนาะพ่อเนาะ
เออ เออโซ่เลยเด้อบัดเด้อ
บอบอลี่ล่าเลย
อย่าอย่า
จับจับขึ้นซื้อหนักเอิกกี่พ่อ
งวดงวดนี่ เออ
นั่นล่ะเดี๋ยวจะ
เนี่ยฟันต้องให้เต็มร้อยคือเก่างวด
พวนนะ พวนนะฟันธงตัวแดงจึงเครื่องงวดนี่
โอ้ตัวหนังสือขีดเส้นใต้กับสีแดงคู่ใดเนาะบาน
คอยเศร้าหาโทรศัพท์บ่เห็นโอ้อันปากกาบ่เห็น
อืม สูตรอุบลคือเก่าเด้อครับเด้อ
เน้นไปที่คู่ใดล่ะแปดสองบ่บน
เอาข่อยคือซูมบ่ได้โทรศัพท์ข่อยละพี่น้อง
แม่น แต่สองกับหกเจ็ดนี่ละคือล่าง
โทรศัพท์ซูมบ่ได้ได้
แต่ว่าแล้วแต่ดวงท่านเด้อบวกเอารวดกลับเอารวดกันเด้อ
เอามีตัวใดเนี่ยพออ่านให้ฟังแน่
นี่คืออะไรเนี่ยเตี้ย
นั่นน่ะอ่านอยู่นั่นล่ะอยู่กระดาษอันช่ออยู่น่ะ
อืม อันเนี้ย
จ้า
อ่านบ้างบ่
ค่ะ
มี เอาสามตัวเลยเนาะเจ็ดแปดสองเจ็ดเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดสี่หกมานี่เลขสองตัวก็ให้แปดสองสี่หกสี่เจ็ดอืมเลขว่ามาล่างก็ให้หกเจ็ดหกห้าก็หกแปดตอนนี้แหละครับ
เอาไว้มาบาดนี้พ่อไว้ตัวเลขมาบาดนี้มาทางนี้ก็ไล่
เท่านี้ มาหันมาบัดนี้พ่อ
ตัว
แดง
พยาอยู่เนาะ
เน้นก็ให้สองตัว
จึงเครื่อง อืม
บนเน้นแปดสองเออตัวเดียว
ค่ะ
บนล่างก็เน้นหกเจ็ดอืมทวดเนี่ยสูตรอุบลคือเก่า
สูตรบนคือเก่า
ถ้ามันมาแบบเก่าเนี่ยบ่พลาดบัดบ้านเปิดแท่งบันไฮโลบัด
<laughs>
อืม
เมื่อนี้อารมณ์ดีแล้วพอเนาะ
ครับอืม
ถึงหาเมื่อนเนาะ
โอ้
รับนอนๆพ่อ
ถือโชคมันหา
รับแล้วเนาะทั้ง
ปรีชา
บอกว่า
ลูกไส้ส่งให้
โอ้ฝันดีครับบ่ฝันไปคุบเขียนคากหยากากซาก
โอ้ยากาก
อืม
เห็นกับ
ซากก็ดีแต่ละเนาะเราเนาะ
แมนแมนความเล่าแมนความเล่า
ก็ให้สิบเก้ากับสิบเอ็ดแล้วเนาะจังสิว่าเลยเนาะ
ครับ
เด่นอยู่ล่างพร้อมไหมบ่ได้ว่าบนเด้บนก็เน้นศูนย์สามตัวเดียว
อืม
ครับ
เหมือนมันหัน
พี่น้องแคปหน้าจอเลยครับเด้อพ่อปรีชา
ครับ อืม
รับน้องๆหาเมือนนะครับมาเด่นให้ตองวดมือนี้เศร้านี่
อืม
ตองวดเลยนะครับงวดวันที่สิบหกธันวาคม
ครับ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่รวยๆกันเลยปีเดือนนี้ปีนี้
มาพอ
มีเงินทุกคนเด้อ
เดือนสุดท้ายของปี
เอฟซี เอฟ ซี
ให้โชคให้มันเด้อปีใหม่หาเงินซื้อปีใหม่เด้อ
คอยพอเห็น มันเบิ่งใกล้ๆมันมั่วเนาะจ้ะ
ก็เดี๋ยววันที่หนึ่งก็ได้เก็บใบพอดีลอตเตอรี่ให้ลูกชายตรวจแล้วบ่
โทรศัพท์ไหม มั่ว เห็นบ่ค่ะ
ถือว่าหลักคุณพ่อ
ลอตเตอรี่
ครับ
ว่าหาซื้อวัดบันดุงก็บ่มีอุดรโอนอำเภอเพ็ญก็บ่มีสิบเก้าเก้าสิบเอ็ดอ่ะ
เจ็ดแปดสองเจ็ดสี่หกเจ็ดเจ็ดสี่
ถ้าถือก็ได้สองพันบ่หัวหาหรอกสิเนาะ
แปดสองสี่หกสี่เจ็ดหกเจ็ดหกห้าหกแปดค่ะ
สิลอยเงินลอยได้เงินสองพัน ซื้อกันนี่ดีกว่าเนาะ
เห็นบ่ค่ะ
ซื้อพอได้ดินดีกว่า แม่นบ่อืมส่งเสริมรัฐบาลอยู่แต่ว่าบ่มีขายเขาอ่านเบิดมนอันเข้าเบิด
อ่ะ
คุณพ่อจะลืมเอาเลขพ่อจันสมมาฝากเด้อ
ครับครับ
อืมปกติแล้วเราให้วันที่ไหน
เพิ่นได้ต้องว่าเดือนแต่บ้านไปหากัน
เอาพอ
โอ้
เออบ้านไปหากันเลย
เพิ่นเพิ่นได้แล้วมันบ่
เดี๋ยว
แต่ว่า
บัตรใกล้กัน
เดี๋ยวเราเซ็ตหน้ากล้องก่อน
เนาะจะเอามาเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเอาเอาให้ข่อยก่อนมันของจันสมบ่ยากดอก
ครับ ครับ
หมู่เดียวกันมันคันบ่มีของข่อยเพิ่นก็บ่ซื้อเด้เข้ากันปั๊บ
ครับ
เพราะว่าต้องเบิ่งใส่กันเนาะพอเนาะ
รถไปหา แม่นเบิ่งใส่กัน
ต้องเบิ่งใส่กัน
ค่ะ
นวดนี้กันนี่ของเรางวดก่อนน่ะเนาะมาบ่พอเราเรามาทำบุญอยู่บ้านแดงเที่ยงวดให้เก้าเก้าศูนย์น่ะงวดก่อน
ครับ
งวดบ่หันนึงเจอกันนึงว่าได้เป็นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนั่นน่ะ
เอาคุณพ่อมั่นใจร้ายปานใดงวดนี่
มันใจเต็มร้อยเขาครับ
เต็มร้อยคือเก่าเนาะ
เอาไปรวยเลยงวดนี้
มันใจเต็มร้อยเอาไปด้วยเลยเห็นบ่ครับ
ครับอืม
งวดว่าหันได้หลายปานใดก็พ่อ
ได้หาหมื่น
ดูได้ทั้งหมดทั้งล่างแมันบ่
เนาะเนาะทั้งบนทั้งล่างแตก
ครับ
แป๊บซัว
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดสิบเก้าเก้าสิบเอ็ด
อันหนึงขันแม่นเขากลับให้แห้งได้หลายวะติ
แม่น
แปดหมื่นวะติขันเขากลับ
ซื้อน้ำใช่เหรอ
อืม
บ่ครับ
อืม
บ่เจ้าของมักตัวเดียวสิบเก้านะ
ครับ
อืม
ก็เลยว่ามันเป็นขางแรมขางแรมมันสิลงมันน่ะคันขางขึ้นนี่ถึกเป๊ะเลยมัน
เดี๋ยวถัด
เก้าหนึ่งรถมัน
เดี๋ยวเราเอาเลขพอสมมาฝากเนาะ
ซื้อตาม ตาม พุ่นเด้ดูว่าบางซื้อตามแรมข้างขึ้นข้างลงหมดเด้
ครับ
ตัวเด่นตัวไหนคุณพ่อนี่
เออตัวนี้บ่
ครับ
เน้นมีสองตัวเน้นล่างคือหกหกเจ็ดเน้นบนคือแปดสองสองแปดนี่ละ
อืมอืม
ครับ
เอ
เน้นบนอย่างละคู่เท่านั้นเด้อบนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่งพี่น้อง
อย่างละครู อืม
มันปิวพ่อจับแน่นๆนะกระดาษ
เออมันเสียบ่ครับ
จ้ะ
เออชัด
เน้นบน
ครับเน้นบนแปดสอง
เน้นล่าง
เน้นล่างหกเจ็ด
สามตัวเน้น
สามตัวสามตัวก็เน้น
เจ็ดแปดสองบ่
ตัวไหน ฮะ
เจ็ดแปดสอง
เออเจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสองเนาะสามตัว
ครับ นั่นอยู่ ตัวร่องก็ สี่หกนี่ละ
ค่ะ
เจ็ดสี่หกว่ะ
อ่ะมันมันเนาะพอเนาะมันมันอีก
เออ มันมัน
ตองวดปล่อยตองวดบ่ลอกไผว่าสั่นแล้วว่า
แม่น เออ
เป่าปึ้งมาทันที
ครับ
สูตรอุบลบ่คุณพ่อ
สูตรอุบลที่เขา เรียกมันนี่เฮ็ดไว้แต่เด็กคัดออกคุณ เออมันสิบ่พลาดดอก หูจักว่าเลขออกปั๊บเอาตัวนั้นมากลางติดรถบัด
เอาพอ ลงซะบาน
ลักร้อยบ่พลาดจักเสียเด้อ เออ
นี่สถิติ
โป๊ะโป๊ะเลยติ
โป๊ะเลยให้หนึ่งกับศูนย์ลักร้อยมั้งหั่น
เก่า
เขาโป๊ะ
เขาโป๊ะมันออก ศูนย์ เก้าเจ็ดเลย
โอ้ย
บ้านเจ้าของซื้อหนึ่งเจ็ดเก้านี่บัด
มันมีสองตัวเนาะก็เลยเอาหนึ่งเอาศูนย์ไข่อยืนบ่
แม่น แม่นเออ เขาศูนย์เจ็ดเก้าสิต้นนะ นั่นแหละ
นี่คืองวดก่อนเนาะพอเนาะ
หมดก่อน
นี่เรามาฟันให้โค้งสุดท้าย
อืม
งวดก่อนเนี่ย
อืม
เดี๋ยวให้เอฟ
คนใกล้มือแล้ว
ซี เพิ่นเบิ่งก่อนนี่คืองวดก่อน
เดี๋ยวเอาเลขตู้สมมาเพื่อนบ่เอาได้หมดบัดเพราะว่ากับเราเดี๋ยวเข้ากันเป๊ะเลย
ครับ
งวดก่อนงวดก่อน
เราเป็นจำเนาะ
ของเรา
ครับ
เลขน้องไผ่แก้วดิ
<coughs> แม่นครับ
เออ
เราแม่นอีหลีคือไปติดตามเราอยู่แต่ว่าช่วงนี้เราบ่ให้ไปถ่าย
แม่น แบนอยู่เมียเพิ่นว่าเพิ่นไปไทย
อืม อืม
ข่อยได้ว่าบ่ไปไกลดอกข่อยไปดอกเนาะ
แม่นแปลวมา
ครับ
ข่อยกับเจ้าผู้เดียวกันรถเนาะ
อืม
แปลวน้ำเหล้ามา
เนาะ
ครับ
ฝากโลด
อืม
นี่คืองวดก่อนโบ้ยจังเป็นจัง
ครับ
พูดอะจังคักอีหลีพอ
ครับครับ
เอางวดก่อนปีนมา เอฟ ซีเบิ่งได้พอ
เออเออเนี่ยหลังงวดก่อน
นี่คืองวดก่อน
หลักฐานครับหลักฐาน
หลักฐานงวดที่ผ่านมานะครับนี่
หลักฐานงวดก่อนครับ เอออืม
นี่ละ
นี่
หนึ่งเก้า
นี่เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่
ครับ
นะครับ นี่งวดก่อนนี่
ฝันดีพร้อมบัดนะฝันไปจับกบบัดเหรอ
อืม นี่งวด
ฝัน
เมื่อนี้
ก่อน
ว่าได้จับกบยังยังได้เขียดท่านคาดหยามือกาดซาก
ได้ครับ ยามกากซาก
นั่นก็ยังว่ามันหยาแล้วว่ะ
<coughs> เนาะเออ
เท่านี้หนึ่งเนาะพอโอ้ยเก้าศูนย์เจ็ดนี่จะแม่นสิกามเนาะมันเป็นเก้าศูนย์สามเนาะ
แม่นน่ะ แม่นกรรมมันเนาะ